สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานมีแรงเทขายทำกำไรเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้ราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวต่ำกว่า 1,900 ดอลลาร์ แต่ว่าช่วงคืนก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งทำให้ราคาทองคำกลับเพิ่มขึ้นแรง แล้วก็ทำจุดสูงสุดในรอบเกือบ 9 เดือน ยืนเหนือ 1,900 ดอลลาร์ขึ้นมาได้ เนื่องจากวิกฤตยูเครนที่ตอนนี้ต้องบอกว่าตึงเครียดสุดๆเลย ทางยูเครนเนี่ยได้ประกาศภาวะฉุกเฉินแล้ว แล้วก็มีแหล่งข่าวบอกว่าทางรัสเซียก็ได้เริ่มอพยพเจ้าหน้าที่ของทางรัสเซียออกจากสถานทูตรัสเซียในกรุงเทพเมืองหนึ่งของยูเครน ตรงนี้นะคะอาจจะเป็นสัญญาณ อย่างหนึ่งนะคะว่ายูเครนอาจจะโดนรัสเซียบุกโจมตีได้ทุกเมื่อเลย ส่วนกองทุน SPR Gold Trust เมื่อวานเข้าซื้อทองคำ 5.23 ตันค่ะ ราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืน 1,908 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นมา 9.9 ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งขายออกของสมาคมช่วงเย็น 28,900 บาท ลดลงไป 250 บาทค่ะ ประเด็นที่ต้องติดตามแน่นอนช่วงนี้วิกฤตยูเครนเนี่ยตึงเครียดสุดๆเลย เราก็คงต้องติดตามข่าว ต้องอย่างใกล้ชิดทีเดียวนะคะ แล้วก็จะมีผลกับทำให้ราคาทองคำเนี่ยก็ยังมีความผันผวนจากประเด็นข่าวอยู่ แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ต้องบอกว่าตึงเครียดสุดๆเลย สำหรับทางด้านสหรัฐอเมริกาจะเปิดเผย GDP ไตรมาส 4 เป็นประมาณการครั้งที่ 2 ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 7% จากที่ครั้งก่อนเนี่ยเพิ่มขึ้น 6.9% ค่ะ จำนวนผู้ขอสการว่างงานตัวเลขตรงนี้สำคัญเหมือนกัน ตลาดประเมินว่าจะลดลง 15,000 รายมาสู่ระดับ 233,000 รายนะคะ ตรงนี้สำคัญเพราะว่าจะสะท้อนถึงตลาดแรงงานของอเมริกา แล้วก็ที่ผ่านมาจะมีผลกับราคาทองคำด้วยถ้าเกิดออกมา ในทิศทางที่ดีกว่าหรือแย่กว่าที่ประเมินไว้นะคะ ถ้าเกิดตัวเลขออกมาแบบต่ำมากๆเนี่ยราคาทองคำก็อาจจะ ปรับตัวลดลงได้ แต่ถ้าออกมาสูงราคาทองคำมีโอกาสเพิ่มขึ้นได้อีกค่ะ แล้วก็ประกาศตัวเลขตัวหนึ่งก็คือยอดขายบ้านใหม่เดือนมกราคมตลาดประเมินว่าตัวเลขน่าจะลดลง เป็น 800,000 ยูนิตค่ะ แนวโน้มราคาทองคำมองว่าน่าจะเคลื่อนไหวลักษณะทิศทางที่เป็น sideways up นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วก็อาจจะปรับตัวขึ้นได้อีกนะคะ แต่อาจจะมีกรอบที่เริ่มมีจำกัดบ้าง แนวต้านจะให้ 1,920 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,930 ดอลลาร์ ส่วนแนวรับ 1,890 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,880 ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งให้แนวรับก็คือ 28,750 บาท 28,650 บาท แนวต้าน 29,250 บาท 29,350 บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะทำยังไงดีมีอยู่อาจจะ ถือต่อไปนะคะเข้าใกล้ 1,920 ถึง 1,930 ดอลลาร์อาจจะขายออกมานะคะสถานการณ์ตอนนี้ยังต้องบอกว่าวิกฤตยูเครนยังตึงเครียดสุดๆนะคะแล้วก็คิดว่าถือต่อไปแล้วก็ขายทำกำไรไปบางส่วนดีกว่าเพราะก็จะมีบางท่านนะคะที่อาจจะขายทำกำไรออกบ้างก็เลยทำให้ราคาทองคำในบางช่วงก็มีการปรับตัวลดลง สำหรับค่าเงินบาทเมื่อวานกลับมาแข็งค่าขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันกับราคาทองแท่งในประเทศเหมือนกัน เงินบาทแนวโน้มนะคะว่าทิศทางด้วยอาจจะแบบที่ผ่านมา ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะวันนี้อาจจะคิดว่าน่าจะอ่อนค่าลง นะคะอาจจะอ่อนค่าลงเพราะว่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้น มีแรงซื้อเงินดอลลาร์ในตัวที่เป็นเงินสกุลปลอดภัยเข้ามานะคะเงินบาทก็จะให้แนวรับที่32บาท แนวต้านนะคะจะให้ไว้ที่ประมาณสัก 32.50 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ